สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินตลาดเดอะแบ็กนะคะ ที่ สมุทรปราการค่ะ แถวบ้านแม่จินเอง เนาะ <laughs> วันนี้เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ดูตลาดนะคะ ไปเดินชมตลาดกันค่ะ ก็ของขายเยอะนะ อันนี้จะเป็นช่องที่ ขายทำเพ้นเล็บนะคะพวกเพ้นเล็บนะ อันนี้ก็ห้องที่ขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ช่องขายเสื้อผ้า สวยๆเลยค่ะ ไปเราไปดู ของทานกันดีกว่าเนาะ วันนี้ถ่ายแถวบ้าน <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาเนาะก็เลย ถ่ายแถวบ้านก่อนแล้วกันนะคะ นี่เห็นไหมคะกล้วยทอดน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ตลาดเดอะแม็กนะใครอยู่แถวสมุทรปราการ แถวปากน้ำนะ แวะมาทานกันได้นะคะ มีของกินเยอะเลยค่ะน่าทานทั้งนั้นเลย เนาะอันนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนกับบาร์นะคะเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้กันต่อ นี่อันนี้ส้มตำ ส้มตำน่าทานมากร้านแซ่บอุบลนะคะ นี่ดูสิคะ เครื่องสดสด ใหม่ใหม่ทั้งนั้นเลย อันนี้มีหมูกระทะด้วยนะ หมูกระทะ หมูกระทะหมูกระทะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ หมูกระทะ มีน้ำจิ้มตักกันตรงนี้เนาะ <laughs> วันนี้ดีนี่ฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกหน่อยก็ลำบากนิดนึงอันนี้ก็ข้าวโพดนะคะข้าวโพดอบ อันนี้ร้านชาไข่มุกนะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็ผลไม้นะคะ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อไปกันต่ออันนี้แมลงทอดค่ะดูดิ <laughs> แม่จินยังไม่กล้ากินเลยเนาะโอ้ <laughs> แมลงทอดค่ะอันนี้ตั๊กแตนนี่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหม่าล่า นี่ขนมปัง ปัง ขนมปังกรอบ <laughs> สไตล์บ้านๆว้าวนี่ดูนี่สิคะน่ากินมากเลย หมูกรอบค่ะอันนี้ก็เป็นยำนะ อันนี้เป็นยำค่ะ ค่ะ <laughs> เป็นราดหน้าค่ะราดหน้าน่าอร่อยมากเลยดูเคยลองทานดูแล้วค่ะ เรียกว่า เลือกไม่ถูกค่ะมาตลาดเดอะแบ็คทีนะ เลือกอาหารไม่ถูกเลยอันนี้อาหารข้าว เป็นร้านกับข้าวนะคะอันนี้น่าทานมากเลย อันนี้เป็นร้านน้ำนะคะ เราก็ไปกันแต่ละช่องเลยค่ะอันนี้เป็นเครปนะ วันนั้นเคยถ่ายไปเนาะ <laughs> ข้าวโพดค่ะ อันนี้ทาร์ตไข่นะทาร์ตไข่ก็น่าทานมากเลย นี่หมูสะเต๊ะ นี่หมูสะเต๊ะนะคะ อันนี้ไก่ อันนี้ไก่นะคะ นี่ เพื่อนๆชมกัน ให้เพลินเลยค่ะ ชมไม่เพลินเลยของกินเยอะมากๆเลย ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่ออันนี้ เป็นไอศครีมนะ ไอศครีมเผือกไอศครีมมะพร้าวอันนี้ร้านนี้ โอ้โหเคยมาต่อคิวนะคะอร่อยค่ะอะโวคาโดปั่นนะอร่อยมากเลยไว้มีโอกาสเดี๋ยว <laughs> วันนี้คนเยอะค่ะ <laughs> ไม่ไหวคนเยอะ อันนี้ก็กระเพาะปลานะคะ อันนี้ก็เป็นมัน นะคะ นี่ก็ ข้าวหน้าไก่ซอสชีสนะคะน่าทานมากเลย
ตะเกียบเอาเนาะเด็กเอาตะเกียบ
นี่ดูสิคะ อันนี้เคบับเนาะ โอ้น่าทานมาก เคบับ เคบับไก่กรอบ อันนี้เป็นกะเพรานะคะกะเพรากล่องค่ะนี่น้ำผลไม้ปั่นนะคะ ไปแล้วก็ไปอีกช่องหนึ่งเนาะ ไปค่ะ ไปเดินกันอีก สองข้างทางเรียกว่ามาเดินตลาดเดอะแบ็คนะไม่เคยกิน แบบว่า ให้หมดอ่ะเลือกไม่ถูกอ่ะบางทีนะเคยเดินสองรอบเลยอ่ะ เคยเดินสองรอบเลยค่ะ เดินสองรอบสามรอบยังเลือกไม่ถูกว่าอยากว่าจะกินอะไรเพราะมันของมันเยอะมาก ของเยอะจริงๆค่ะของกินน่าทานทั้งนั้นเลยด้วย อันนี้ก็ว้าว เส้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นยำอะไรนะยำขนมจีนค่ะ อันนี้ก็หมู อันนี้ก็เป็นหมูแดง นี่ขนมปังเนาะ ข้าวโพดค่ะข้าวโพดอันนี้ข้าวโพด คอน อันนี้ก็เป็น น้ำแข็งใสนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้เยอะเลย นี่เอแคร์ค่ะเอแคร์ทำสดๆเลยค่ะเอแคร์
นี่ไง
นี่เลยค่ะนี่ก็น้ำปั่นนะแก้วละ20นี่ก็ทาโกะค่ะของโปรดนะของโปรดชอบมาก นี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะดูสิคะน่าทานมากเลย อ้าวเจอเคบับอีกแล้วโปรดเราเคบับเคบับ ว้าวนี่ก็ชีส <laughs> นี่ก็กุ้งค่ะ นี่ก็กุ้ง เคบับเคบับนะอันนี้เห็ดเข็มทองนี่พวกของทอดนะคะ อันนี้ก็ยำไก่แซ่บเนาะ ว้าวอันนี้ก็ เป็นกะเพราสปาเกตตี้นะคะน่าทานด้วยค่ะ จ้าอันนี้ก็เป็นเนื้อ เป็นหมูนะน่าทานอีกแล้ว <laughs> เรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูก ไปต่อค่ะ เรียกว่าเยอะมากๆอ่ะเดินเรียกว่า วนมัน3 รอบก็ยังเลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะกินอะไรดี ของกินเยอะมากๆเลยอะค่ะ ค่ะมีผลไม้ด้วยว้าวอันนี้น่ากินเหมือนกันสตรอเบอรี่ <laughs> ที่เขาเรียกอะไรนะ <laughs> อันนี้เป็นโมจินะ นี่ก็มันทอดค่ะมันทอดน่าทานเลย อันนี้ก็เป็นน้ำตาลสดนะ ไปต่อค่ะไปต่อ ว้าวอันนี้ก็น่ากินน่ะ สงสัยจะต้องแวะกินหน่อยแล้วล่ะนี่ มาทานกันค่ะเอา แฮมชีสค่ะ ค่ะว้าวมากินแฮมชีสหน่อยมาเจอของโปรด ก็ต้องซื้อหน่อยนะคะ ก่อน
แฮมชีสหนึ่งตัวนะครับทานเลยไหมครับ
จ้า ทานเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> หยิบตังก่อน แป๊บนึงค่ะ ตังค์ดิฉัน จ้า ว้าวได้มาแล้วค่ะน่าทานมากเลย นะ ที่ถือกัน
ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> คุณค่ะว้าวเดี๋ยวมาทานกันค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง โอ้กระเป๋าอีฉัน <laughs> เดินไปเดินมาเจอของโปรดนะ เดี๋ยว ไป เดี๋ยวเดินแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปหา ที่นั่งกินก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ว้าวอันนี้จะเป็นพวกโทรศัพท์นะคะ นี่พวกโทรศัพท์พวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นี่รองเท้า ให้เราเลือกเยอะแยะเลย แล้วก็มีเสื้อยืดเนาะ อันนี้เรียกว่ามีทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ย มีได้ทุกอย่างเลยที่เราอยาก นี่นะคะ ว้ายไปเดินต่อเดินกันต่อเดินกันต่อ เดี๋ยวเราเข้าไปแวะ หาของกินกันต่อนะ อันนี้ก็เป็นพวกยำนะคะ ตำส้มตำ นะน่าทานทั้งนั้นเลย นี่ก็ ข้าวหมกไก่นะ ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกข้าวผัดเนาะ นี่เกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่าก็น่าทาน อันนี้ก็พวกปูอัดนะคะแล้วก็มีสาหร่ายด้วย สาหร่ายพวงองุ่นนะนี่ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะอันนี้ปลาเนาะ นี่ปลาค่ะปลา อันนี้ก็พวกหนังไก่ทอดนะ ที่พวกไก่ทอดทั้งหลายเนาะ ไปเดินกันต่อค่ะ ของกินเยอะมากๆเลย <laughs> ของกินเยอะๆจริงๆเลยค่ะนี่หอยทอดนะ นี่ก็พวก ปลา ข้าวพวกกะปินะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชทอดนะคะ นี่ก็โรตี เป็นโรตีนะคะนี่ก็หอยลวก หอยลวกเยอะเลย อันนี้ก็ หมูทอดหมูกรอบนะ อันนี้ก็เป็นไส้อ่อนเขายังไม่ได้ตั้งร้านนะคะ นี่ก็ปลา ย่างค่ะ นี่ดูปลาสิคะ เยอะเลยค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวต้องหาที่นั่งกินสักหน่อย นี่ก็เป็นหมูกระทะอันนี้ก็จะเป็นหมูช่องของกินนะคะ พวกเสื้อผ้านะ พวกเสื้อผ้า สวย นี่เสื้อผ้าสวยๆค่ะตลาดใหญ่มากแล้วก็ ของขายก็เยอะจริงๆเลยค่ะ จนลวกไม่ถูกจริงๆ แต่พอเจอของโปรดเข้า <laughs> แม่จินจะพลาดได้อย่างไร <laughs> วันนี้กำลังตามหาเล้งอยู่ไหนหนอ ไปตามหาเล้งก่อนนะคะ พอดี จะซื้อเล้งกลับบ้านอ่ะ <laughs> ไม่รู้เล้งหนูหายไปไหนหนอ มันก็น่ากินค่ะ นี่ก็ขนมครกนะ นี่ก็ขนมปัง ปังชา ท็อปปิ้ง โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ก็ลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นขนมปังนะคะ โอ้ มันก็มีน้ำเนาะ มีผลไม้สิคะ ผลไม้ก็เยอะ ผลไม้ ผลไม้ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ผลไม้ นี่อันนี้มะม่วง องุ่นนะคะ องุ่นไซมัส อันนี้ก็ บัวลอยค่ะ บัวลอยเนาะ โอ้ย นี่ก็น้ำลำไยค่ะ อันนี้ก็สายไหมนะคะ นี่ก็ของ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดต้มนะคะ ทำไงดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปตามหา อันนี้น้ำนะ เดี๋ยวตามหาเล้งก่อนนะ เล้ง ไม่รู้ว่าร้านเล้งอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> ตามหาเล้งก่อนนะคะ ปกติจะกินประจำนะ เล้ง นี่ก็ เป็นบาร์บีคิวนะคะ อันนี้ก็ถั่ว อันนี้ก็เป็นยำติดจรวด อันนี้ก็เป็น กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อันนี้ก็ เป็นร้านเครปนะ เครปญี่ปุ่น อันนี้ก็ขนมจีบเสียบไม้ ขนมจีบเสียบไม้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นไอติมนะ อันนี้ก็เป็นยำลูกชิ้น อันนี้ก็ไข่ปลาหมึกทอด อันนี้ก็ก๋วยจั๊บยวน ดูไหมนี่ก็ลูกชิ้นเนาะ โอ้คนเยอะดีค่ะ คนเยอะ คนเยอะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นพวกกุ้งดอง อันนี้ก็พวก มีปลา มีอะไร พวกแป้งทอดอะค่ะ จ้า นะคะ <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้คนเยอะ นี่ ว้าเจอแล้วเล้งที่เราต้องการ <laughs> เจอแล้วค่ะนี่ดูเล้งดิคะชิ้นเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านนะ
ข้าวหอม10 บาท
ซื้อเล้งกลับบ้าน
ช้อนหยิบได้เลย
ค่ะ
110 บาท
<laughs> นี่นะคะ มีข้าวเหนียวด้วยนะ มีข้าวเหนียวมีข้าวนะคะ
ใส่นี่ลูก ถือเนื้อค่ะไว้รอ
ว้าวดูสิคะ ชิ้นใหญ่เต็มเลยค่ะ เอาชุดใหญ่ค่ะ1ชุดใส่กลับบ้านค่ะ ดูสิคะน่าทานมาก
ร้อนนะคะต้องเอากระดาษทิชชู่รองไหม
ว้าว น่าทานจริงๆเลย
เอากระดาษทิชชู่มารอง
<laughs>
ใช่ค่ะ
เล้งเจ้านี้กินประจำเลยค่ะอร่อยมาก
ลอง หน่อยช้อน
ขนาดเอาสั่งกลับบ้านนะเอามาอุ่นกินตอนเช้าก็อร่อยค่ะ
เผ็ดไหมคะลูกค้า
ไม่ต้องเผ็ดมากค่ะกลางๆค่ะ
จางนะ ประมาณนี้นะคะ
จ้ะจ้ะพอ กินแบบว่ารสชาติเด็ดค่ะไม่ใช่หรอกจริงๆก็ชอบกินเผ็ดแหละแต่ว่าเผ็ดมากก็ไม่ได้เนาะ เผ็ดมากก็ไม่ได้เพราะว่า แสบท้อง เดี๋ยว ซื้อเพื่อไปกินมื้อพรุ่งนี้นะคะ
จ้าขอบคุณนะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะเล้งที่ตามหา <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรนะเนยกรอบค่ะไปเราไปดูกันต่ออันนี้ก็เป็นไส้รวมปูอัดนะ นี่อันนี้เขาทำแบบสดๆเลยนะคะน่าอร่อยมากค่ะ นี่ นี่ โอ้ ไป <laughs> เดี๋ยวไปหาที่นั่งดีกว่าของเยอะมากเลยเนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะ ไปหาที่นั่งเพื่อ <laughs> เก็บกับของค่ะ มีอะไรนะมีคน ละ เดี๋ยวเราจะเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะคะผู้ชม เก็บใส่กระเป๋าแล้วค่ะ ไม่อะไรหรอก เพราะว่า ถือแล้วมันก็จะเกะกะนะ แต่เมื่อกี้ซื้อขนมไว้ หรือว่านั่งกินก่อนดีเนาะ นั่งกินก่อนดีกว่า <laughs> ซื้อขนมไว้อ่ะ จ้า นั่งกินก่อนดีกว่า นะ อ้าว เลย นะคะ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์
โอเค
กดแชร์ด้วยนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ